เจาะ หก เทรนด์มัดใจลูกค้าปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว หก เทรนด์ที่ว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลย เริ่มจากเทรนด์แรกอย่างสายทาสสี่ขา ทุกคนรู้กันไหมครับผมว่าตลาดสัตว์เลี้ยงในไทยเนี่ยเติบโตถึงปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะคนหันมาเลี้ยงสัตว์เป็นเหมือนลูกหรือว่าเพื่อนคลายเหงากันมากขึ้น และใครนะครับที่อยากจะเปย์น้องๆต้องมาที่นี่เลย Pet and Me Pet Shop ครบวงจร เพราะว่ามีครบทุกอย่างจริงๆ แถมมีบริการอาบน้ำตัดขนให้น้องโดยผู้ที่เชี่ยวชาญอีกด้วย ต่อด้วยสาย healthy อีกเทรนด์มาแรงที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ โดยตลาดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในไทยนะครับต้องบอกว่าใหญ่มากๆ เพราะสูงถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อปี เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าคนสมัยนี้เนี่ยอยากจะมีรูปร่างและก็สุขภาพที่ดีด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งใครนะครับที่เป็นสายนี้รับรองว่าต้องถูกใจร้าน Top Vita เพราะเป็นร้านที่รวมวิตามินแบรนด์ดังกว่า หนึ่งพัน รายการ ส่วนสายพรีของนอกหลักๆมาจากกลุ่มคนที่อยากจะได้สินค้าคุณภาพจากต่างประเทศแล้วก็ไม่ซ้ำใคร และใครนะครับที่ชอบสินค้านำเข้าต้องหลงรักกับ Tops Club Flagship Store ที่รวมสินค้าสุด Exclusive จากทั่วทั้งโลกในราคาสุดพิเศษ อีกเทรนด์ที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีคือสาย green เพราะคนและแบรนด์ต่างๆนะครับหันมาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมกันเยอะขึ้นจริงๆ ใครกำลังตามหาสินค้าที่ดีต่อโลก ต้องลองแวะไปที่ Tops Green แหล่งรวมสินค้าจากชุมชนและของออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนะครับด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะดีทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องรัดเข็มขัดประหยัดค่าใช้จ่าย หรือว่าเก็บเงินก้อนเอาไว้ทำให้ช่วงนี้เทรนด์สาย save เงินและสายผ่อนชิลๆนะครับเห็นชัดขึ้น ซึ่งตอนนี้นะครับมีร้านที่สร้างมาเจาะคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะ อย่างเช่น Go Wow สวรรค์ของคนชอบความคุ้ม แหล่งรวมสินค้าจิปาถะในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้า บาทเท่านั้น และ Go Power ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าไอทีคุณภาพดี แบบผ่อนได้ผ่อนน้อยๆสบายกระเป๋า ซึ่งทุกคนรู้กันไหมครับผมว่า หก แบรนด์ร้านค้าที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นร้านค้าใหม่ป้ายแดงของเครือเซ็นทรัลรีเทลที่เปิดมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทั้ง หก เทรนด์ได้อย่างตรงใจ ซึ่งไม่ว่าเรานะครับจะเป็นนักช็อปสายไหนๆก็สามารถไปเลือกช็อปได้แล้ววันนี้เลยครับ